สำหรับใครที่นานๆนานๆไม่ได้เข้าเกมนะลองกดรับ สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel นะคะวันนี้เข้ามาที่ Dragon City นะคะ หลังจากที่หายกันไปนาน ไม่ได้เข้ามานานนะ เราเมื่อวานมี stream แรกทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะทรายจะพยายาม stream ให้ได้บ่อยๆนะคะ ก็มีคำถามว่าพี่ไม่เล่น Dragon City แล้วเหรออะไรเงี้ย ก็จะมีเข้ามาบ้างละกันเนาะ อาจจะแบบเบื่อๆเล่นเกมนู่นเกมนี่สลับกันไปนะคะ วันนี้ก็เลยลองเข้ามาหน่อยหลังจากที่ไม่ได้เข้าหลายเดือนทุกคน ใครที่ไม่ได้เข้าหลายเดือนเนี่ยเคยได้ยินกันไหมว่ามันจะมีการแจกของ อันนี้ทรายได้กล่องที่เป็นสีขาวและริบบิ้นแดงแล้วก็ได้ของมาค่ะ เพชรร้อยเม็ดอันนี้จะได้บ่อยเพราะว่าบางทีอ่ะทรายจะหายไปประมาณช่วงเดือนนึงขึ้นไปไม่เข้าอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาก็จะมีของอันนี้ขึ้นมานะคะสำหรับใครที่นานๆนานๆไม่ได้เข้าเกมนะลองกดรับสักหน่อยก็ได้นะมันจะมีเนี่ยอ่าสุ่มมังกรตัว L สักตัวหนึ่งเหมือนจะ L นะอ่ะแล้วก็มีเพชรให้ด้วย ประมาณหนึ่งร้อยเหมือนจะหนึ่งร้อยทุกครั้งนะแบบได้เยอะอยู่แล้วก็ได้อาหารอีกสองล้านนะคะใครที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้เข้านานอ่ะลองกดเข้ามารับแล้วก็ออกไปก็ไม่เป็นไรนะอยากจะให้ได้เพชรกันแล้วก็มีอาหารเยอะด้วยสองล้านที่เยอะมากนะปลูกเองก็ไม่ทันนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเข้ามาดูกันค่ะว่าเกมมีเปลี่ยนอะไรไปบ้างเนาะแอบมาสำรวจแหละไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ของนะคะเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปของทรายนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างใต้คลิปได้นะคะ เพื่อสนับสนุนเป็นค่าขนมเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปของทรายนะคะ
กดปิดก่อนเนาะ มีอะไรบ้างแผ่นมันเยอะมากเห็นเขาบอกว่าเขาปรับ ข้างขวาอีกแล้วซึ่งข้างขวาเนี่ยเป็นเมนูที่ปรับบ่อยมากมันปรับไปปรับมาเรารู้สึกว่าเออ จะปรับอีกแล้วเหรออ่ะ ตรงนี้ค้างอ่ะ <laughs> เออแล้วก็จะบอกว่าการที่นานๆเข้าเกมทีเนี่ยเกมมันจะค้างเพราะว่าข้อมูลเกม มังกรอ่ะเหมือนไม่ได้รับการโหลดนานนะมันก็จะมีความอ้องอย่างเงี้ยดูดิไปละ โหลดนานเอ่อทุกอย่างมันดูช้ามากเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้เอาข้อมูลรับเข้ามาในเครื่องเรานานนะคะใครที่เป็นแบบนี้ก็รอมาสักพักละกันแต่ถ้ารอไม่ไหวก็ลองปิดเกมไปปัดแอปทิ้งนะ คิวแอป นะแล้วก็เข้ามาใหม่นะคะมันก็น่าจะเร็วขึ้นแต่เนี่ยใส่เข้ามาแล้วสังเกตเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งถ้าแบบนานๆเข้าทีบางทีแบบ สามสี่ วันไม่ได้เข้าอะไรเงี้ยมันก็จะโหลดโหลดโหลดอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องรอสักนิด แต่ถ้าเข้าทุกวันอะไม่มีปัญหาอะไรนะ อันนี้ขอปิดไปก่อน มีฟรี Daily Gift ด้วย อ๋ออันนี้เคยทำคลิปแล้วนะคะเดี๋ยวทรายแปะคลิปด้านขวาให้เนาะเป็นการที่รับของรางวัลทุกวันแล้วก็จะมีไข่มังกรแจกด้วยเออแบบฟรีแต่ว่ามันต้องกดผ่านเว็บเนาะเดี๋ยว แปะคลิปด้านขวาให้ลองไปดูกันละกันนะคะหมดยังแผ่นเขาบอกว่ามันมีการปรับด้านขวา ซึ่งอันเนี้ย <laughs> เคยปรับปรุงมาแล้วรอบหนึ่งจำคลิปนั้นได้ปะที่ว่าด้านขวาเนี่ยมีการปรับแล้ว แล้วพอมารอบเนี้ยก็เหมือนเอากลับมาอีกแล้ว เอองงอะ่ะ มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ปรับแล้วก็เหมือนกับว่าเราอะ่ะจะชินกับการไถหาของแบบเยอะๆๆๆด้านนี้มากกว่าเนาะ ตอนนี้ก็เอากลับมาเรียบร้อยนะคะ รวมเป็นอันเดียวเป็น news นะ ก็คือไม่ใช่แบบมีแค่ปุ่มเดียวละ มันจะมีทั้งหมด สาม อัน อ่ะ แล้วก็รวบอยู่ใน news ซะเยอะเลยนะเอาจริงก็เหมือนเดิมนะ ไม่ได้ต่างเลยเหมือนเดิมเหมือนรอบที่ปรับรอบนั้นอะที่เอากลับมา อาจจะมีคนเรียกร้องกลับมาหรือว่าใครเขาอยากจัดกลุ่มอะไรเงี้ยอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ก็ก็ก็หาของยากนิดนึง แต่มันก็เป็นระเบียบแหละ เราแอบมาดูก่อน ตอนนี้มี Empower Every Hour นะคะ ใครที่อยากเพิ่มดาวนะ ไปเพิ่มได้นะคะ วิธีเพิ่มดาวเดี๋ยวแปะคลิปด้านขวาให้นะ อันนี้ก็จะเล่นวนไปวนมานะ ไม่ว่าจะเพิ่มดาวหรือว่า Summon Unlimited นะคะ หมดหรือยัง อันไหนยังไม่ได้กด นี่กดแล้วซีนแล้วอ่ะ นี่เข้ามาดูเลยนะว่ามันมีอะไรเปลี่ยน อันนี้มี bug อะทุกคนทิศเนล Breeding Island underscore นี่แปลว่าชื่อตัวแปรที่เขาเขียนโปรแกรมแล้วเขาไม่ได้เปลี่ยนนะคะ <laughs> แอบแบบ test ระบบอยู่แล้ว โอ๊ย ตายแล้ว ไม่ไม่ไม่เราจะไม่เจอ bug เจอ bug ตลอดเลยเหมือนแบบเป็นคำสาปของ คิว เอ นะคะ จริงๆไซเป็น tester เนาะ มันก็จะแบบ โอ๊ย เจอ bug นู่นนี่ก็จะแบบ เอ๊ะ อีกแล้วเหรอ โชคชะตาทำให้เจอ bug นะคะ ปึ๊บ ไหนดู offer สิ offer นะ ตอนนี้มี Joker Off ในราคา ห้าร้อยสิบ ก็ไม่คุ้ม มีอะไรคุ้มบ้าง อ่ะ ลองมาสำรวจตรงนี้แล้วกันสายที่อยากจะซื้อนะคะ จริงๆก็จะมีแค่โปรเดียวเท่านั้นที่จะพูดบ่อยๆเลยหลายๆคลิปนะคะ ก็คือซื้อพวกเพชรตรงนี้ มันจะมีแบบเนี้ย ตรงเนี้ยแบบซื้อเพชร สองร้อย ราคา หกสิบเก้า มันจะมีโปรเพชรที่คุ้มที่สุดเคยทำอยู่คลิปหนึ่ง แล้วก็มีพูดหลายๆคลิป อ่ะเดี๋ยวแปะคลิปด้านขวาให้ ตอนนั้นเหมือนจะราคา เจ็ดสิบเก้า หรือ หกสิบเก้า ไม่รู้ แต่ว่าได้ สองร้อย เม็ดนะ ไม่ได้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอนนี้แปลว่าราคามันแบบเท่าเดิม แล้วก็เพชรเนี่ยน้อยลงนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้คุ้มเท่าเมื่อก่อน แต่ว่าถามว่าถ้าเทียบกันแล้วในราคานี้ก็ยังเทียบความคุ้มมากกว่าการไปซื้อเพชรตรงๆ ตรงด้านขวาบนนะจ๊ะ เอ้ย ซ้ายบน Reaper Perk นี่ก็ยังไม่ได้รีวิวเลย รู้แค่ว่ามันจะทำให้คนที่ใช้แบบว่า อ่า Phoenix Perk นะคะ แบบไม่สามารถฟื้นได้เนาะ อ่ะ สรุปกันแค่นี้ก่อนละกัน เราก็จะไปรูทีนทั่วไปนะ อย่าลืมมากดของฟรี โอ้ ได้โทเค็นด้วยอะ แล้วก็ไปกดรับเพชรสักนิดหนึ่ง ทำอะไรค้างไว้ก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ไม่ได้เข้ามานานนะคะ ตอนนี้ Wizard Hollow นะคะ แจกไททันเนาะ ก็ไปเล่นกันได้ อุโมงค์ที่มันสุ่ม อันนี้ก็เคยมีคลิปแล้วช่วงที่มันเปิดตัวใหม่ๆนะ ตอนนี้ไม่ใช่เบต้าแหละ ก็เข้ามาเล่นอุโมงค์แบบนี้ อ่ะ อันนี้เป็นแบบ overview สำรวจนะ ว่าไม่มีของอะไรเปลี่ยนนะคะ จริงๆเข้ามาก็ไม่ค่อยเปลี่ยนไปเท่าไหร่ มันจะวนกลับไปกลับมานิดนึง อ่ะ เรามาเล่นด้วยกันก่อน Wizard Hollow เล่นเพลินๆแหละเกมนี้ก็น้องมังกรนะอาจจะต้องการอาหารแล้วก็มาดูน้องหน่อยว่าน้องหิวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเห็นปะ สามมาแล้วเจอเลยเหรอโหดร้ายว่ะ ไปปิดเถอะ เอาไป บอกเลยว่าไม่สามารถที่จะแบบเออคุ้มเคิมอะไรทั้งนั้น เหมือนช่วงแรกๆเราแบบรู้สึกว่ามันได้ของง่ายกว่านี้เนาะ มีเทรนด์ค้างไว้ด้วย อย่าลืมไปใช้เสานะ วันนี้ไม่มีธีมอะไรทั้งนั้นมาเมาส์มอยแล้วก็ดูซิว่าของมัน มันมันมันมีอะไรค้างไว้เดี๋ยว อันนี้ทำอะไรไว้ อ๋อ ตอนนี้มันมีอ่าการ summon หรอ เฮ้ย ไม่ใช่ summon นี่มัน empower summon นี่ แปลว่าโทเค็นถึงแล้วเลยกี้อ่ะ summon unlimited นะคะ สามารถใช้ orb สูงสุดสูงแบบสูงมากๆ จะใช้กี่อันก็ได้เนาะ อันนี้จะไม่เหมือน Joker Orb Unlimited ที่ใช้สำหรับ summon อันนั้นใช้ได้แค่ เก้าสิบเก้า นะ สูงสุดของ summon จะอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ค่ะ ความต่าง แต่ถ้าเป็น Empower เนี่ย สูงสุดเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่ามี orb ตั้งต้นอย่างน้อยหนึ่งนะ อืม แต่ถ้า summon อ่ะ มี orb อย่างน้อยหนึ่งจริง แต่ว่าใช้ได้แค่ เก้าสิบเก้า อ่ะ สรุปประมาณนี้ค่ะ ตอนแรกอ่ะ ที่เล่นก็ไม่รู้หรอกว่ามันต่างกัน เก้าสิบเก้า หรือว่า Unlimited แบบอ๋อ Unlimited แบบสุดน่ะ เพิ่งมาจับทางได้ว่า อ๋อ Empower Unlimited จริงๆในเกมมันวนไปวนมา ก็เลยมีความรู้สึกว่า เออ มันเบื่อ ก็เลยแบบอาจจะแบบไปเล่นเกมอื่นบ้างอะไรบ้างนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ว่ามันจะมีเกมอะไรที่ทรายจะมาแนะนำนะ อุ๊ย แอบเห็นว่ามันมีการเปลี่ยน อ่า รูปร่างหน้าตาตรงนี้นิดนึงนะ มันจะไม่ได้เป็นแถบยาว ปกติมันจะเป็นแถบยาวแบบยาวๆแบบประมาณเนี้ย ไม่มีข้อต่อ ที่เป็นเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงเนี้ยจะเป็นข้อต่ออย่างงี้ใช่ปะ ก่อนหน้านี้ไม่มี มันจะแบบเป็นแถบยาวๆไปเลย แบบเส้นเดียว ตรงนี้ก็อาจจะแบบ เออ สวยขึ้น เนี่ย สังเกตนิดๆหน่อยๆ เออ มีการเปลี่ยนแปลง อุ้ย ตัวนี้เพชรสามร้อยสิบหก แล้วก็สามารถที่จะ summon ตัวนี้ได้ ซึ่งจริงๆตัวนี้มีอยู่แล้ว อันนี้ควรเอาไป empower นะ อ่ะ เราไปดู empower กันดีกว่าว่ามีตัวอะไรที่น่า empower บ้าง หลักๆอะเราเลือก rank เป็น rarity แบบสูงๆนะ เพราะว่าตัวพวกนี้เราต้องใช้บ่อยอยู่แล้วอะค่ะ อยากดูก่อนว่ามีตัวอะไรไหมเฮ้ย High Corrupted Time หรอ เฮ้ย อันนี้ดี เอาเลยไหม เอาเลยไหม เดี๋ยวเพิ่มดาว ตัวนี้ เพิ่มดาวนะ ตอนนี้ก็ Joker of Mew ร้อยยี่สิบเอ็ด อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวขอดู summon กันนะ เผื่อจะมีตัวที่อยากจะ summon แต่จริงๆตัว H ไซไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ อืม อย่างไฮวูดูเนี่ย มันต้องมีชิ้นส่วนแบบ เยอะมากนะ ประมาณ สี่ร้อยหนึ่ง อัน เพื่อที่จะเตรียม summon เก้าสิบเก้า ได้ มันก็ไม่ถึง อืม Joker Orb ยังไงก็เก็บง่ายกว่าอยู่แล้ว กว่าไอชิ้นส่วนตัวตั้งต้นมัน นอกนั้นก็ไม่มีตัวอะไรที่แบบอยากจะ summon นะ ด้วยความที่ Rarity H นะคะ มันเป็นตัวที่เฉยๆไปแล้ว หมายถึงว่าอ่า skill ที่เกิดขึ้นในตัวธรรมดาที่เป็นตัว H มันไม่ค่อยมี มันจะว้าวก็ต่อเมื่อแบบมันเป็น R ตัว L มากกว่า เพราะว่า L ทำไม L ตระกูลมันมีเยอะมากนะคะ มันมีแบบหลายตระกูลไม่ว่าจะเป็นแวมไพร์ Corrupted บลาที่แบบเกิดใหม่ ไอตัวพลาสมาล่าสุดที่ไซเคยรีวิวไม่เมื่อแบบ สองเดือนที่แล้วปะ อันนั้นก็เป็นตระกูลใหม่ ซึ่งอันนั้นก็อยู่ใน Rarity L นะคะ ไม่ใช่ H เพราะฉะนั้นการ summon อ่ะควรที่จะเป็นฝั่ง L มากกว่า เพราะฉะนั้น Joker of L เนี่ยควรเก็บเอาไว้ summon ส่วน Joker of H ถ้ามี H ที่ดีแล้ว แล้วแบบไม่ได้ต้องการที่จะ summon เพิ่มเหมือนแบบเรามีตัวที่เก่งของเราอยู่แล้วเราควรที่จะไปเพิ่มดาวนะ อืม อันนี้ก็จะเป็น trick ที่เล่นมาสักพักแล้วจะรู้สึกว่า อ๋อการ summon H มันไม่ได้ ดีได้ทุกครั้งเหมือนการ summon L บางตระกูลนะ อ่ะ กดอันนี้เลยดีกว่า ตัวเนี้ยยังไม่ได้รีวิวเลยตั้งแต่ได้ไข่มาเมื่อนานมากนานมากนะคะ แล้วก็ฟักไข่ก็ไม่ได้ทำคลิปฟักไข่เลย ได้มาแบบ รู้สึกว่าจะดีไวพัดมั้ง ใช่ดีไวพัดที่อ่าซื้อมาแล้วคราวนี้พอซื้อมันก็เลยแถม High Voodoo Vampire ที่เป็นออฟสามร้อยอัน ซึ่งพอแถมแล้วมันก็เลยไม่พออย่างที่บอกนะคะ ก็คืออันนี้ ซื้อมาปุ๊บ มันก็จะได้ตัวชิ้นส่วนอันนี้ ซึ่งตอนนั้นเป็นโปร Elite ค่ะ ซื้อมาประมาณพันกว่าจำได้ว่าแบบราคาแบบ Elite เลยอะเออโปรแบบสุด ซึ่ง Elite เนี่ยบางทีมันก็จะราคาแบบแรงแรงขึ้นไปมากกว่าพันสองก็ต้องดูช่วงดีๆ ถ้าใครจะซื้อนะคะ ดี วาย Pass แต่ละครั้งมันก็ความคุ้มไม่เหมือนกันนะ ซึ่งตอนหลังรู้สึกว่ามันไม่คุ้มที่จะซื้อ อืม มีน้องถามมาหลาย ๆ ครั้ง โดยเฉลี่ยส่วนมากไม่ค่อยคุ้มนะ ดี วาย Pass อ่ะ กดเลย summon ไปละค่ะ สองวันกับอีก สิบเอ็ด ชั่วโมง แต่ถ้า Speed Up นะ ก็จะใช้เพจทั้งหมด ห้าสิบหก อัน จบแล้ว ตรงนี้เปลี่ยนอะไรไหม ก็เดี๋ยวรอดูนะ ก็ไม่มีอะไรค่ะสำหรับตัวนั้น จบแล้ว อ่ะ ดี วาย Pass นะ เดี๋ยวก่อนจะปิดคลิปนะคะ เรามาดูกันที่นี่ดีกว่า รอบนี้คุ้มไหม จะเป็นตัวนี้นะคะ Quantum Gravity Dragon อุ๊ย ตระกูลใหม่เหรอ Gravity มีตรงอกด้วย อุ๊ย Gravity ทำอะไรอะ่ะ มีบอกไหม skill This skill never miss it can be dog ฮะจะบอกว่าคล้ายกับคาม่าหรือเปล่าแบบ ไม่เคยแบบตีพลาดหรืออะไรอย่างนี้หรอ ก็คือเอาไปสู้กับคาม่าไหม อันนี้เดานะ ไม่รู้เหมือนกัน เผื่อใครแบบรู้นะคะ มาคอมเมนต์คุยกันได้เนาะว่าเป็นยังไงบ้าง Taken under the wings of Vampire Family ฮะ อยู่ภายใต้อ่า Vampire Family อีกที แบบ เกี่ยวข้องกับตระกูลแวมไพร์ด้วย Lost Sense Belong อ่ะ ไม่รู้แหละ เดี๋ยวค่อยไปดู Review นะว่าตีเป็นยังไง ใครบอกทีว่า Gravity โอเคไหม มีแล้วเป็นไงบ้างนะคะ เผื่อใครจะแบบมีตัวนี้แล้วนะสำหรับตัวนี้นะคะ มันก็จะต้องไปปลดล็อก Divine Pass ซึ่ง Divine Pass ซีซั่นนี้จะเป็น Divine Pass ที่ชื่อว่า Quantum Quintet หมดเวลาอีก แปด วันเท่านั้นนะ แล้วก็จะมีโปรที่เป็นโปรธรรมดานะคะ แล้วก็โปร Elite ด้วยอะอย่างที่บอก Elite แพงมาก คือหลักพัน ตอนที่ซื้อตอนนั้นรู้สึกจะซื้อมาพันสองที่ได้ตัวนั้นนะคะ ซึ่งบางทีในช่วงเวลาปกติก็จะราคาประมาณเนี้ยพันห้าพันสี่นะ แล้วก็จะมีตัวนี้แถมด้วย อ่า พวก Elite มันต่างกันก็คือทุกอย่างมันจะ boost ขึ้น เหรียญอะไรก็มากขึ้น แล้วก็ไอเหรียญล่าสุดเนี่ยจะเป็นเหรียญพวก Insignia เนี่ยเพิ่งเข้ามามีบทบาทนะ ปกติแล้วมันจะ boost เหรียญ Event ต่างๆเยอะขึ้นเฉยๆ แต่ว่ามีเหรียญ Insignia มาเป็นตัวแปรในช่วงหลังนะคะ แล้วก็พวก orb ก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วย เออ orb ที่แบบแจกใน Divine อะไร Divine Pass เลยนะ <laughs> Divine Habitat อะเออจำชื่อ Habitat นั้นไม่ได้ละไอที่เป็น Habitat แบบเนี้ย แล้วก็จะมี orb ที่เป็นตัวพิเศษแจกอีกด้วย ก็คือซื้อได้โปรข้างบน ได้ตัวนี้ได้ทุกอย่างเส้นข้างบนเราก็จะได้ตัวนี้เพิ่มนะคะ ซึ่งอันนี้จะชื่อว่า High Void Eternal อุ๊ย เป็นตระกูล Eternal เหรอเธอ High Void Eternal ซึ่ง Eternal นะคะทรายมีอยู่ตัวหนึ่งเคยซื้อมา Review แล้วก็คือเอ่อนั่น Eternal ลืมชื่อ ซึ่งน้องเป็นน้องแบบที่แบบเรารักมากนะ แต่เราลืมชื่อน้องน้องไม่เสียใจเนาะ เออ น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร เออ แล้วน้องชื่ออะไรอะเฮ้ย ลืมอะเดี๋ยวเดี๋ยว search ก่อน ตอนนี้อยู่หน้าคอม Eternal อ่ะน้องชื่อ Hecadantius นะคะ ซึ่งตระกูลนี้มีความสามารถในการที่สามารถ last hit ได้แบบมัดมือชกคู่ต่อสู้ในฮิตสุดท้าย แต่ว่าต้องให้เลือดคู่ต่อสู้เหลือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ เกือบสุดหลอด แล้วเราก็ตีซ้ำโดยที่มันแบบเหมือนได้ turn เพิ่มอะเออ ประมาณนั้น ซึ่งแล้วแต่ตัวนะว่าชอบตัวไหน ธาตุไหน ดีไซน์ไหน แต่ละอันก็ธาตุมันก็สลับกันอยู่แล้ว แต่ skill ก็คือเหมือนกันนะ ที่ใส่ซื้อมันจะสีม่วงแล้วมันสวย <laughs> แค่นั้นเลย เพราะดีไซน์สวย แต่ถ้าตัวนี้ก็ อ่ะ element ก็ดูแล้วกันว่าเหมาะสมที่จะเอาไปตีไหม เพราะว่าบางทีอ่ะ การใช้ element แต่ละคนอ่ะถนัดไม่เหมือนกัน อ่ะ รู้สึกว่าแบบการสู้ครั้งนี้เหมือนเราขาดธาตุนี้ไป ก็ลองดูแล้วกันว่าตัวไหนที่เหมาะสมนะคะ ถ้าอยากจะแบบเลือกก็ตัวไหนละกัน แล้วก็อยู่ที่ช่วงเวลาด้วยค่ะว่าแบบมันมี Eternal ตัวไหนให้ซื้อในช่วงเวลานั้นบ้างนะ ก็ลองดูดีๆนะคะสำหรับตัวนี้ถ้าดูดีไซน์แล้วไม่ชอบ คือแบบน้องเฉยมาก คือสู้เฮกาดันเชียไม่ได้นี่จะพูดกับทุกคลิปแล้วนะ หลังๆมาคือแบบยังประทับใจน้องอยู่ คือถึงแม้ว่าแบบว่า single last hit ที่แบบมัด ถ้าเราแบบได้ turn สุดท้ายมันจะแบบอาจจะเฉยๆก็ได้ แต่ว่าเฮ้ยได้ๆแล้วเอฟเฟกต์น้องสวยก็คือจบความสวยชนะทุกสิ่งอ่ะจบแล้วค่ะสำหรับการให้เข้ามาดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนจากที่ดูนะแทบไม่เปลี่ยนเลยนี่ไม่ได้เข้ามาสองเดือน สองหรือสามเดือนไม่รู้เกมเออคือ อย่าลืมมาซื้อตรงนี้เข้ามาก็มาเก็บเหมือนเดิมทรายก็จะแบบ routine เหมือนเดิมเลยค่ะเหมือนคลิปที่เคย อ่าทำอยู่ก็คือเป็นคลิปที่แบบหนึ่งวันทำอะไรบ้างในการเข้ามานะคะอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันก็คือการที่หนึ่งวันทำอะไรบ้างเราก็เวลาเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี routine ประมาณนี้นะ เข้ามาดูว่ามีอะไรที่ไม่ได้เข้านานๆเนี่ยทำอะไรทิ้งไว้ ซึ่งครั้งนี้ก็ยังไม่ว้าวอยู่ดี ได้ตัวอะไรใหม่อะ เฮ้ยเฮ้ย ผสมอะไรไว้ก่อน Super Flame ใส่ผสมทิ้งไว้นะ อ่าอันนี้ก็คือตอนที่ เล่น Heroic Breed ทิ้งไว้นั่นเอง เก็บไว้ก่อนยังไม่ Breed อะไรเพิ่มนะแล้วก็ ลบลบก่อนไม่ฟุ้งไม่ฟักอะไรทั้งนั้นนะ ได้ตัวนี้ละ อยากได้ตัวอื่นบ้างอ่ะ หนึ่งวันไม่น่าจะได้ Legacy ปึ๊บโอ๊ยอันนี้รู้เลย อันนี้เป็นแบบ Heroic Race ค้างไว้นะคะ ไหนดูซิ จะผสมอะไรดี จริงๆก็ ตอนนั้นสูตรอะไรวะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บปลดล็อกอะไรบ้างวิธีการผสมมังกรนะคะการปลดล็อกข้างล่างข้างบนอันนี้เคยมีสอนไว้แล้วเดี๋ยวใส่แปะคลิปด้านขวานะว่าความต่างมันคือยังไงปลดล็อกด้วยอ่าตัวธาตุนะเอ่อ rarity นะคะกับปลดล็อกด้วยดาวนะ มันไม่เหมือนกันนะข้างบนข้างล่างเดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน จึ๊บ ไม่มีตัวอะไรเลยส่วนใหญ่สนใจแค่ข้างล่างพอค่ะเพราะว่าข้างล่างมันคือส่วนที่ปลดล็อกด้วยดาวซึ่งไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เทพ นะ นี่ไงเฮกานันเชียของเรานะคะ รู้ตัวอะไรอ่ะ Conjurer เอา Conjurer ผสมได้เหรอ Loyalty ไม่โหลดเลยอ่ะคือเน็ตช้าละมั้งฝนเพิ่งตกด้วย Dreamy คือแบบตัวน่ารักน่ารักตัวเท่ๆมันจะอยู่เส้นล่างนะคะซึ่งเส้นบนถามว่าเฮ้ยมันจะไม่มีมีตัวอะไรที่น่ารักเลยเหรอมันมีแต่ว่าข้างล่างส่วนใหญ่จะเป็นตัวที่แบบเราต้องการเช่นออไลกาซี่อย่างเงี้ยจะอยู่เส้นล่างหมดเลยพวก Rarity L อะไรเงี้ย แต่ถ้าอยากให้ Rarity ขึ้นก็ดัน Rarity ของสองฝั่งให้เป็น Rarity ที่สูงขึ้นก็คือ L H อะไรก็ว่าไปนะเพื่อโอกาสผสมที่แรงขึ้นนึกออกปะคือยิ่งแรงสูงมันก็จะได้แบบลูกที่แบบแรงสูงขึ้นไปอีกนะ ซึ่งถามว่าอ่ะมันอาจจะได้ตัวข้างบนเส้นข้างบนอ่ะความ possible result มันเยอะขึ้นด้วยนะแล้วก็ข้างล่างมันก็มีโอกาสที่จะติด L แปลกๆเยอะขึ้นด้วย ไอตัวนี้ยังไม่มี Wish ดราก้อนไม่ไม่คุ้นเลยอะหน้าตาน้อง มังกรใหม่เหรอ L นี่ มีมังกรใหม่แบบเยอะมากนะเรื่อยๆเลยอะ แบบเหมือนเขาเปิดทางให้แบบมังกร L นะ เนี่ยเออาก็เคตัส อุ้ยตะกี้หนูน้อยหมวกแดงหรือเปล่าสโก โอ้ ไม่น่ารักเลย โอเคค่ะ วันนี้ก็มาเมาท์มอยทั่วไปนะคะ ไปเลี้ยวขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปต่อไปของซายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ใครที่อยากดูคลิปอื่นๆต่อนะคะ สามารถกดคลิปสองอันด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อ่ะถ้าใครอยากดู stream นะคะ ก็จะมาดึกๆพยายามจะ stream ทุกวันแล้วกัน ก็หาเกมนู่นนี่มานั่งเล่นนะคะ ใครอยากคุยก็เข้ามาที่ stream ได้ค่ะ หรือว่าใครที่อยากคุยทั่วไป discuss ในเกมก็พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ